เป็นเพื่อนคนดูแป๊บนึง
อะไรเหรอ
อยู่เป็นเพื่อนคนดูแป๊บนึง
มาเราอยู่เป็นเพื่อนกันครับ <laughs> หัวเละเทะมากเลย
อะไรเละเทะ
ไม่ได้ทำผม โต้ไปแล้วเหรอหนู
ไปแล้ว
อ๋อเหรอ เป็ด ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะขายของเล่นนะ เป็ด มา <laughs>
จ่าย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 
วันนี้ทำอะไรกันพรุ่งนี้หยุดหรือเปล่าครับ ไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์
เอาเครื่องนวดนวดละไม่ไหว
ทำอะไรกันครับ
แย่
แมวเป็ดไม่ใช่แมวค่ะ ได้พรุ่งนี้ตี 5
ทำอะไรเหรอ
ปลุกผม
เพอเจอ
เพอเจอร์ต้องตัวบอกเพอเจอร์
ไม่ดีเลยพีท
มันใช้อ๋อ <laughs> เอ้ย ไอ้นี่จักรจี อะไรคือตัวท่านโตเหรอ
นี่ก็โมเน่ไงเขามีแฝดชื่อน้องโซไง
อ่า
พี่ก็เป็นโซบุ๋มเป็นโมเน่
ได้เลย
วันไหนเราเป็นธีมไอ้นี่ไหมชินจังกับมารุโกะ
เป็นชินจังชอบ
แล้วชินจังทำไง
ชินจังเหรอ
character พี่ต้องทำไง